นะคะ เมื่อกี้อันแรกนะคะ แกะกล่องแรกก็คือ2543มาดูอันที่สอง เห็นไหมคะกรีดอะโดนแน่เห็นไหม10 บาทปี2542ค่ะ10 บาทปี42มันได้รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ มีจดหมายมา10 บาทปี2542 10 บาทปี2542ตามรายการส่งมา20 เหรียญ โอเคใช้ได้เลยค่ะเหรียญสวยขอบคุณมากค่ะคุณรัตนาเหรียญใช้ได้ค่ะเหรียญสวยนะคะก็มี บิ่นบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะรับได้ค่ะก็มีบิ่นปกติแหละนะ10 บาทปี2542ค่ะเป็นได้รับซื้อเหรียญละ20 บาทดูแค่พศนะคะไม่ต้องดูอะไรนะคะดูเพียงพศเท่านั้นเนี่ยค่ะ เหรียญสตังทอนนะคะรับตังทอนมานะคะก่อนใช้ไปดูเพียงพศค่ะ2542นะคะส่งขายไปน่าได้20 บาทค่ะมาทั้งสิ้นนะคะ20 เหรียญ20 คูณ 20ก็ได้400 บาท เห็นไหมคะ ดูพศอย่างเดียวเลยค่ะ2542เหรียญหลักๆที่ป้านารับซื้อนะคะ10 บาทปี2531 500ถึง 1,000 10 บาทปี2541 60ถึง80 10 บาทปี2534 20 10 บาทปี2542 20 10 บาทปี2543 15 บาทค่ะนะคะรับซื้อตามนี้ มี53ด้วยค่ะ10 บาทปี2553นะคะรับซื้อ10 บาท2553รับซื้อเหรียญละ15 บาท ค่ะ